โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผม Y O ชิดแล้วก็
Y O ชิดแล้วก็สอนนะครับผมแล้วก็ท่านชิดครับผม
ครับผมวันนี้เราก็จะมาทำ
เมนูปลาไหลย่าง
ปลาไหลแห้งๆครับปลาไหลนะครับเออทุกคนปลาไหลนะครับแล้วเมนูอะไรครับวันนี้
ครับผม ก็วันนี้เราจะมาย่างแล้วก็เราจะมาทำเป็นเม็ดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า
โอเค โอเคตอนนี้เรา
วันนี้เราหนาว หนาว ตอนนี้เราก็จับได้ปลาตัวหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเราก็น่าจะเอาไปย่างแล้วนะโอเค
ครับผมคือตอนนี้สั่นแล้วครับผมหนาว
อ่า โอเคไป
ไม่
เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเอาขี้ปลาออกนะเดี๋ยว อี พี สองก็ไปตากไม้ไผ่นะทุกคนคือแบบตอนนี้ผมเริ่มหนาวแล้วครับเดี๋ยวผมจะมา แกะขี้ปลาออกเลยนะทุกคนเดี๋ยวอย่างขั้นตอนแรกก็คือมันลื่นๆนี่ครับต้อง ขุดมันออกนิดนึงนะทุกคน
เอาโอเคทุกคนตอนนี้ท่านชิดก็ได้ แล่ขี้อะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคตอนนี้เราจะมาใส่เครื่องปรุงกันเลยครับผมนี่นี่นี่ คือตอนนี้เราจะมาเริ่มใส่กันเลยทุกคนนี่เราก็จะต้องใส่ให้เข้าที่เข้าทางนะทุกคน นี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงอะไรให้มันเข้ากันเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราจะมาเริ่มย่างกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับคือเราจะต้องใส่ให้มัน เข้ากันให้หมดครับผม เดี๋ยวปากมันเราก็จะใส่มันให้หมดเลยทุกคน นี่นะครับผม คือตอนนี้นะครับเราจะมาเริ่มใส่กันที่นี่เลยครับผม นี่โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราจะมาใส่มะนาวครับผมโอเคเพื่อเพื่อที่จะให้มันรสเปรี้ยวๆหวานๆนะครับผมตอนนี้เราจะมาเริ่มใส่กันเลยทุกคน นี่ ว้าวเติมความอร่อยให้กับรสชาติปลานะครับ รสชาติของปลาเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ามันสุกแล้วนะทุกคน รสชาติมันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าทุกคนมา
อ่าทุกคนระหว่างที่เรามารอปลาย่างนะครับเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันเลยทุกคนมาทำก่อนนะแล้วก็ เราเอาน้ำจิ้มมาวันนี้น้ำจิ้มพริกป่น นะครับทุกคนพริกป่นหายไปไหนครับเอาโอเคเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะ ตอนนี้เราก็ใส่กระเทียมก่อนนะครับผมกระเทียมขาวนะครับ ผมชูรสใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็เกลือนะทุกคน ใส่พริกป่นลงไปนะครับน้ำตาลแล้วก็ตามด้วยพริกป่นนะครับ นี่แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลยทุกคน เอาโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะทุกคน ขอจิ้มกับมะนาวเออ นิดหน่อยนะ อืม อร่อยทุกคน ตอนนี้ปลาของเรามันก็น้ำลายมันไหลแล้วนะครับน้ำมันหยดแล้วนะครับมันก็ จะสุกแล้วอีกสัก ผ่านหมดมันก็น่าจะสุกพอดีอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะย่างให้มันสุกๆกันเลยนะทุกคนโอเคเรามาย่างกันต่อเลยทุกคนมา อ่านี่ช้อน
แล้ววันนี้ล่าปลาเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
อ่าไม่เหนื่อยเลยครับ
โอ้โหคือแบบเราล่าแบบชิวๆครับผม
เออคือแบบสุดยอดเวลาครับ
แต่เมื่อเช้านี้มามากันแบบ ตอนแรกเรานึกว่าเราจะมาทำอะไรเราไม่รู้เลยทุกคนทำไปทำมาเอ้าปลานี่มาโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้อะครับโผล่โผล่มาจากไหนไม่รู้อะครับก็เลยเอามาแดกแม่งเออเอามากินแม่งเลยทุกคน
อืม
เอาโอเคทุกคนปลาย่างของเราหน้าก็ น่าจะสุกแล้วครับมันก็สุกแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็น่าจะเอามา
ครับผม
รับประทานรับประทานนะครับกินเลยนะทุกคนโอเค
นี่ครับผมทุกคนปลาที่เราย่างมาโอ้โหก็น่าจะสุกพอสมควรแล้วครับผม
โอ้คือแบบร้อนๆอะครับผมพูดจริงนะทุกคนเนื้อมันนี่นะครับเหมือนปลากระทิงอ่ะทุกคนเคยกินไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันเลยทุกคน
ใช่ใช่
ผมที่ผมไปแต่เนี้ยนิดนึงนะครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลยเนาะ
มาหิวแล้ว
มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยทุกคน
มา
ว้าวโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยครับผมนี่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับผม
คือแบบ
ว้าวเนื้อแน่นมากเลยครับผม ว้าวสุดยอดโอเคเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับผมมาทุกคนมาดูกัน นี่ครับผม อืม
กรอบมากเลย อร่อยทุกคน ทุกคนคือแบบเนื้อมันนี่โคตรแน่นอ่ะ
โอ้เนื้อแน่นมากเลยครับผมนี่นี่ทุกคน นี่นะ ว้าว
เนี่ย
อือหือ อือหือ มันโคตรโคตรมันเลยครับผมทุกคน
คือแบบ ผมพูดจริงนะผมชอบหนังมันมากเลย คือแบบมันกรอบแล้วก็
ใช่
มันมันมันอ่ะทุกคนโคตรอร่อยครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าเป็นหนังเนี่ยทุกคนคือแบบมันอร่อยมากเลยครับผม อืม
อืม
นี่นะครับผมตอนนี้ท่านลำไยก็ มากินครับผม แล้วก็ซีฟู้ด ว้าว
สีฟูฟูม
นี่ทุกคน
นี่ ดูดูมันนะทุกคน จะดูมาอันนี้นี่อร่อยนะทุกคน
อืม ท่านโซรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับมันมัน
ใช่ใช่ใช่
เนื้อแน่นด้วยครับ
เนื้อแน่นมากเลยครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองกินให้ดูนะทุกคนคือแบบน้ำไหลไหลย้อยเลยครับผมนี่โอเคนี่นะทุกคน คือแบบอร่อยมากเลยครับผม อือหือ ตอนนี้เราก็ได้กินปลาของเราที่เราย่างมาวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเรากินอย่างอรุณอร่อยเลยครับผมทุกคน
เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จเป็นเทียบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็น่าจะออกจากป่านี้แล้วนะครับผม ทุกคนครับคือแบบช่วงนี้ขอโทษนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปอะทุกคนผมขอโทษจริงๆนะเดี๋ยว ถ้าผมมีมีเวลาเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกวันเลยแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาจริงๆเพราะผมทางกับเมสวนด้วยเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อะแล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปติดต่อกันหลายวันครับผม คลิปล่าล่าสุดคลิปที่แล้วนี่เกิดเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยมั้งครับผมอาทิตย์เลยนะเดี๋ยว คือแบบ ยังเครียดนะครับช่วงนี้ผมเครียดมากผมพูดจริงๆนะเครียดทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โควิดโอ้โหเต็มอะครับ ตอนนี้ก็คือแถวบ้านผมแถวบ้านผมนี่นะครับ คือแบบมันติดกับ ชายแดนไงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะ คือแบบผมก็อืมอันนะ อ่ะทุกคนถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดที่ไลค์และกดติดตามผมที่ช่อง Y O Chit แล้วก็กดกระดิ่งที่ ที่ที่ด้วยนะครับกดกระดิ่งที่ที่ด้วยเออ คือแบบ สำหรับคนนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ